สวัสดีครับ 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 กลับมาพบกันนะครับผมกับ B and S Channel นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ football นะครับ ระหว่าง Community Shield ระหว่าง อาร์เซนอลพบเชลซีนะครับผม ก็มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนและกันเริ่มจากทางอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ามีใครพร้อมบ้าง อันนี้เป็นผังผู้เล่นคร่าวๆนะครับ ส่วนที่จะลงสนามนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ มาดูสภาพความฟิตก่อนแล้วกันนะครับ ทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ เกมนี้นะครับผมอาร์เซนเวนเกอร์จะไม่มีอเล็กซิสซานเชสแน่นอนครับผม เพราะว่า มีกำหนดกลับมาซ้อมนะครับ หลังจากนี้เพราะว่า ได้พาทีมชาติชิลีครับผมคว้าแชมป์โกปาอเมริกานะครับ ก็ได้พักอีกสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็รวมไปถึงแดนนี่เวลเบกโทมัสโรซิกี้ครับ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ น่าจะฟิตลงไม่ทันนะครับผม ส่วนผู้รักษาประตูนะครับผมคาดว่าน่าจะใช้ปีเตอร์เช็คนะครับ ซึ่งนัดนี้มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เป็นนัดที่ปีเตอร์เช็คนะครับจะพบกับทีมเก่าของตัวเองนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับผม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งอาร์เซนอล คาดว่าน่าจะเป็นผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับผมกองหลังสี่ตัวน่าจะเป็นอ่าเฮกเตอร์เบเยรินนะครับ โรลองกอสเซียนี่เพอร์มาเซซักเกอร์ และก็นาโชมาริอลนะครับ กองกลางน่าจะเป็นฟรานซิสโกแกรง อารอนแรมซี่ แจ็ควิลเชียร์แนวรุกสามตัวนะครับ เนื่องด้วยไม่มีอเล็กซิส ไม่มีแดนนี่เวลเบกนะครับ นัดนี้สามแนวรุกน่าจะเป็นเมซุตเออซิล ซานติกาซอร่านะครับอ๋อผมลืมใส่ชื่อกาซอร่าไปนะครับผม นะ เดี๋ยวใส่เข้าไปให้แล้วกัน กาซอร่า นะครับแป๊บหนึ่งกาซอร่าขอใส่ขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับผม เอ่อ เออเอออยู่นึง อ่าโอเค ครับกาซอร่า นะครับใส่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ซานติกาซอร่านะครับแล้วก็ อ่า ทีโอวาคอต นะครับนี่คือแผนผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่น่าจะลงสนามของทางอาร์เซนอลนะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนทางฝั่งของเชลซีบ้างนะครับผม ทางฝั่งเชลซีนะครับ The Special One โชเซ่ มูรินโญ่จะได้ได้ยืนยันก่อนเริ่มเกมนะครับว่าเดโก้คอสตาและก็แกรี่เคฮิลน่าจะหายเจ็บกลับมาทันนะครับคาดว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่เลยสำหรับเชลซีอ่าเรามาดูฝั่งเชลซีบ้างนะครับผม นี่ครับผังผู้เล่นเชลซีถ้าชุดใหญ่ก็ไม่น่าจะไม่ค่อยต่างกับจากฤดูกาลที่แล้วครับผู้รักษาประตูเป็นติโบกุตัวกองหลังจากแบ็กซ้ายไปแบ็กขวาก็จะมีเซซ่าแอสเปริตุยนะไม่ใช่ละเซซ่าแอสปริเกตา แกรี่เคฮิล นะครับจอห์นเทอร์รี่ บาติสลาฟอีวานโวิช กองกลางนะครับสามตัวนะครับเชสฟาบริกัส อ่าเนมันจามาติชและก็วิลเลียนนะครับโดยมีตัวสอดแทรกเป็นลามิเลส แนวรุกสามตัวนะครับก็จะเป็นเอดองอาซาที่ฟอร์มแบบสุดยอดเยสโดโฮเฮมากในฤดูกาลที่แล้ว นะครับผมเดโกคอสตาและก็นะครับผมทางเป็นทางออสการ์น่าจะเป็นสามตัวนี้นะครับผม อ่ะสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับผมนะ ก็เจอกันบ่อยนะครับนะแต่ทางฝั่งอาร์เซนเวนเกอร์ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับเวลาเจอกับโชเซ่มูรินโญ่ก็คาดว่ามูรินโญ่คือพูดถึงว่ากันตรงๆถ้าผลงานตัวต่อตัวคือมูรินโญ่ทำผลงานได้ดีกว่าเยอะมากๆนะครับผม อ่าก็คือพูดง่ายๆอ่ะสิบสามครั้งก่อนหน้าเนี่ย ก็คือถ้าจะไม่ผิดนะ อ่าเวนเกอร์ไม่ชนะอะไรมั้งรู้สึกใช่นะครับ รูปเกมนะครับผมคาดว่าเชลซีน่าจะมาเล่นเกมรับอันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นแท็กติกที่มูรินโญ่ใช้เวลาเจอทีมใหญ่อยู่แล้วและอาร์เซนอลก็จะทำเกมบุกตามสไตล์ของตัวเองนะครับเป็นการต่อบอลสั้น แต่ว่าผมว่าน่าจะเจาะเชลซียากโดยประกอบว่าคือผมว่าตัวหลักของอาร์เซนอลที่สุดอ่ะคือไออเล็กซ์โทษครับอเล็กซิสซานเชสอ่า ไม่ฟิตด้วยนะครับก็ทำให้ อาร์เซนอลค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับในการทำเกมขึ้นไปเจาะแผงหลังของเชลซีซึ่งถึงว่าถึงแม้ว่าจะอายุมากขึ้นแล้วอย่างจอห์นเทอร์รี่เงี้ยแต่ว่าผมค่อนข้างเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของกองหลังเชลซีรวมถึงแท็กติกของโชเซ่มูรินโญ่ ส่วนตัวผมนะครับ อันนั้นนี่ขออ่าข้อมูลอาจจะเยอะยังไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าอ่าเป็นช่วง pre-season ผมยังไม่เห็นฟอร์มของทั้งสองทีมแบบจริงจังนะครับก็มีอุ่นเครื่องอาร์เซนอลก็มีอุ่นเครื่องไล่ยำวบบวกเละเทะเลย หกศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดส่วนส่วนทางฝั่งเชลซีที่ผมนั่งดูก็มีนัดเจอบาร์เซโลนาที่เสมอ สองสอง นะครับผมนะแต่ผมว่านัดเนี้ยมันเป็นบอลศักดิ์ศรีครับ ผมคิดว่า เก้าสิบ นาที น่าจะเสมอกันนะครับแล้วก็วัดกันช่วงต่อเวลาไม่ก็ลูกโทษแต่ถ้าต้องเลือกผู้ชนะนะครับผมขอเลือกไปที่เชลซีแล้วกันนะครับผมด้วยเงื่อนไขว่าแค่ยิงเข้าก็ได้แล้วนะครับ คงไม่ต้องบอกนะไอ้เงื่อนไขมันคืออะไรนะครับผม นะ ผมขอให้ไปที่เชลซีแล้วกันขอขอยิงยิงไปที่เชลซีนะครับส่วนวันนี้นะครับใครที่รอดูนะครับ สามทุ่มตรงนะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดแล้วก็ Channel YouTube ผมใครยังไม่ subscribe subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวทีม football ต่างๆนะครับใน ในโลกนี้โซกโลกนี้เลย แล้วก็จะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ทุกอาทิตย์นะครับถ้าส่วนไหนที่ผมพูดจานะครับแบบล่วงเกินหรือว่ารู้สึกว่าไม่พอใจนะครับผมผมขออภัยในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ